คุยกันต่อนะครับพอได้สมาชิกที่จะไปช่วยกันยกร่างรัฐธรรมนูญครบแล้วเนี่ยต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการทำงาน
ครับ
ทีนี้ในกระบวนการทำงานเนี่ยมีความต้องการที่จะให้ฝ่ายอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในกรรมาธิการเนี่ยมีส่วนร่วมเพราะว่ารัฐธรรมนูญนั้นเกี่ยวข้องกับคนไทยทุกคนนะครับและมีผลบังคับต่อคนไทยทุกคนดังนั้นถ้าได้รับความร่วมมือเสนอแนะจากทุกฝ่ายเนี่ยก็จะทำให้เราเขียนรัฐธรรมนูญได้ครอบคลุมแล้วก็รอบด้านมากขึ้นโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองเนี่ยก็พูดคุยกันมากว่าจะทำยังไงให้พรรคการเมืองมามีส่วนร่วมได้โดยเฉพาะเงื่อนไขของการติดกฎอัยการศึกพรรคการเมืองนักการเมืองไม่สามารถประชุมกันได้รวมตัวกันก็ไม่ได้ปรึกษาหารือกันเกิน5คนก็ไม่ได้มันขัดกับกฎอัยการศึก
ฮะ
ค่ะซึ่งอาจารย์วิษณุเครืองามนะคะก็บอกว่าก็ เข้าใจในส่วนของพรรคการเมืองที่อาจจะมี ข้อไม่สบายใจในการที่จะมาประชุมพรรคเนี่ยนะคะว่าอาจจะขัด
ไม่ใช่ข้อไม่สบายใจหรอกครับกฎหมายมันบังคับเขาครับ
<laughs> ค่ะแต่ว่าคือคุณวิษณุเนี่ยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละพรรคเนี่ยก็มีหัวหน้าพรรคอยู่แล้วที่น่าจะเป็นตัวแทนในการที่จะมาแสดงความเห็นแล้วก็ตัดสินใจอะไรได้เนี่ยนะคะ
โอ้มันก็ไม่ได้ไงครับพรรคเขาเป็นประชาธิปไตยเขาก็ต้องระดมความคิดเห็นจากกรรมการบริหารพรรคจากสสของพรรคแต่ละคนก็มีประสบการณ์ไปเจอปัญหาหรือโอกาสของประเทศชาติต่างกันไปไงครับ
อ๋อค่ะ เอาอย่างนี้ถ้าปัญหาเยอะ
ครับ <laughs> นี่คุณว่าผมเหรอ
อาจารย์วิษณุแนะนำว่า ไม่ได้ว่าคุณ <laughs> แต่พูดถึงว่าถ้าบางพรรคเขาบอกว่าปัญหาเขาเยอะมากเลยเขาอยากจะประชุมทำได้นะคะสามารถที่จะทำหนังสือขออนุญาตคสช.ในการจัดประชุมพรรคได้ฟังเสียงอาจารย์วิษณุกันเลยค่ะ
<laughs> ครับ
ที่จริงเรื่องนี้ทำได้สองอย่างคือหนึ่งอาจจะไม่ต้องอาศัยมติอะไรของพรรค
ค่ะ
บางพรรคอาจจะทำได้โดยไม่ต้องอาศัยมติเพราะว่าบางพรรคก็แสดงความประสงค์และว่ายินดีที่จะมาได้เพราะว่ายังไงวันนี้เวลานี้หัวหน้าพรรคก็มีเลขาพรรคก็มีท่านก็สามารถยกขบวนมาได้แต่ว่าถ้าท่านเกรงว่ามันจะไปผูกมัดพรรคพรรคก็ไม่ได้รับรู้ควรจะคุยกันในพรรคก่อนก็สามารถคุยกันได้ในลักษณะไม่ใช่เป็นการประชุมพรรค
ค่ะ ก็คือคุยหารือภายใน
ภายในของพรรคแล้วตกลงกันยังไงก็ไปพูดเพราะว่ายังไงก็ไม่ใช่เป็นท่าทีทางการของพรรคไม่มีใครเอาไปอ้างอิงว่าพรรคนี้เอาอย่างนี้เพราะฉะนั้นทีหลังห้ามเปลี่ยนใจนะมันไม่ใช่เป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นคุยกันเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคิดว่ามันจำเป็นที่จะต้องมีการ พูดกันในลักษณะเหมือนระดมความคิดในพรรคก่อนที่จะเอาไปบอกเนี่ยถ้าถึงขั้นอย่างนั้นนะผมมาแจ้งคสช.เข้าไปก็คงจะพิจารณาผ่อนผันให้
ก็คือคสช.น่าจะพิจารณาผ่อนผันให้
เพื่อการนี้
ผมคิดว่าไม่ควรให้พรรคการเมืองเป็นคนขอนะครับกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญต้องเป็นคนขอต่อคสช.มันจึงจะเหมาะงามนะครับคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณเนี่ยต้องทำหนังสือถึงประธานคสช.
และบอกว่าเพื่อการมีส่วนร่วมของทุกพรรคการเมืองอยากให้มีการประกาศผ่อนปรนจากคสช.เพื่อให้แต่ละพรรคการเมืองไม่ว่าพรรคใหญ่พรรคเล็กเนี่ยได้ประชุมกรรมการบริหารพรรคหรือสมาชิกพรรคเพื่อระดมความคิดเห็นในการมีข้อเสนอแนะต่อการร่างรัฐธรรมนูญผมว่ามันจะเป็นทางการกว่า
อืม
มากกว่าจะให้แต่ละพรรคขอกันไปคนละทีสองที
ค่ะ
คุณพรรคการเมืองที่จดทะเบียนอยู่กับกกต.มันมีต้องไม่รู้กี่พรรคอะนะครับ
<chuckles> ค่ะ
และสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยชัดเจนว่ามีพรรคการเมือง2ชนิดคือชนิดที่หัวหน้าพรรคเจ้าของพรรคตัดสินใจเลยพูดเลยสั่งเลยจะเอาไงนะครับไม่ต้องแคร์ว่าในสมาชิกของพรรคใครจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างกับอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าพรรคที่เขาเป็นประชาธิปไตยเขาต้องระดมความคิดเห็นนะต่อให้เป็นหัวหน้าพรรคก็ไม่ใช่ว่าพูดเองได้นะฮะ
แต่เชื่อไหมครับสถานการณ์จริงมันกลับข้างกันครับ
ครับ เหรอฮะ
ไอ้พรรคที่บอกว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ยที่เขาจะต้องระดมความคิดเห็น
ครับ ที่อวดอ้างตลอดเวลาว่าเป็นประชาธิปไตย
ไม่ ไอ้พรรคที่บอกว่าเขาอยู่ข้างประชาธิปไตย
อ่า
ที่มีหัวหน้าพรรคสั่งได้ชัดเจนแต่ว่าจะยืนข้างประชาธิปไตยดันไม่จะไม่ส่งตัวแทนเข้าร่วม
ครับ อ่า
เพราะเขาบอกว่าเขาจะต้องรับฟังความคิดเห็นก่อนส่วนพรรคอีกพรรคหนึ่งที่ถูกตราหน้าว่ายืนอยู่ข้างเผด็จการอย่างงุ้นงี้พอเขาเชิญให้โอกาสร่วมปฏิรูปประเทศชาติร่วมพัฒนา
อืม ครับ
หัวหน้าพรรคเขาบอกพร้อมเลย
ตอบรับทันที
ทันทีคือมันผมวันนี้ผมรายงานข่าวแล้วผม
ก็เขาก็ทำเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วอ่ะ พิมพ์เขียวประเทศไทยอ่ะ
สมองผมกลับด้านจริงๆนะวันนี้ผมงงมากเลยคือเขาเชิญแล้วนะ
ฮะ ครับ
ทำไปทำมาตกลงตอนนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่ากลุ่มนปช
ครับ
คุณจตุพรพรหมพันธ์ตอนแรกนี่คุณจตุพรเป็นฮีโร่เลยนะเอาพูดตรงๆในสถานการณ์นะคือพอเชิญปุ๊บคุณจตุพรบอกดีผมต้องการที่จะไปตอนนี้คุณจตุพรงอนแล้วนะ
ครับ อ่า อืม
หืม
เขาบอกเขาไม่ไปแล้วนะ
อ้าวทำไมอะคะ
เขาบอกว่าหมั่นไส้พวกเดียวกันขัดขากัน
คือคุณจตุพรไม่ต้องสนใจคนเหล่านั้นน่ะถ้าคุณจตุพรยืนอยู่กับประชาชนนะเนาะคุณจตุพรต้องลุกขึ้นมาเลยแล้วก็นำประชาชนมามีส่วนร่วมเลย
อืม
คือถ้าให้คิดนะคุณ
ในอนาคตเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมีข้อเกี่ยงงอนไงครับว่าประชาธิปไตยไม่ประชาธิปไตยประชาชนมีไหมคุณจตุพรลุกขึ้นมาแล้วนำพี่น้องนปชเข้ามามีส่วนร่วมเลย
ใช่ ผมว่าคุณจตุพรคิดทะลุว่ารอบนี้ต้องไปเพื่อให้ความเห็นถ้าไม่ให้ความเห็นแล้วจะไปประท้วงได้ยังไงแล้ววันข้างหน้าจะบอกได้ไง
ใช่ และนั่นนะก็คือ ใช่และสิ่งที่คุณจตุพรคิดนั่นแหละคือวิญญาณของนักประชาธิปไตย
แต่ปรากฏว่าโดนเตะตัดขาไงคือคุณจตุพรเนี่ยหลังแกไม่มีที่แล้วไง
คือแกไม่ต้องสนใจสิคุณจตุพร
แกโดนมีดแทงก็เยอะ
คือเงินที่มีก็เยอะแล้วบ้านที่มีก็ใหญ่แล้ว
เฮ้ยอย่า
ยังไม่พูดถึงเมียที่มีนะแต่ว่าคุณจตุพรตอนนี้คุณจตุพรอยู่กับประชาชนนปชไงฮะแล้วคุณจตุพรเนี่ย ปลูกฝังประชาชนนปชเรื่องคำว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยประชาธิปไตยอ่ะคุณจตุพรเนี่ยไม่ต้องไปอิงกับพรรคการเมืองก็ได้ก็เอาประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมและช่วยกันสร้างประชาธิปไตยผ่านการช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญรอบนี้นะฮะ
ทีนี้ทั้งคณะรัฐมนตรีทั้งรัฐบาลทั้งคสช.ก็มาแนวเดียวกับคุณวิษณุหมดเลยนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
คือถามว่าทุกท่านยอมรับไหมว่าดี
ดี
การที่นำทั้งทุกสีทุกฝ่ายทุกกลุ่มก้อนเข้ามาเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าถ้าจะมีการประชุมสารเสวนาเพื่อระดมความคิดเห็นก็ควรจะแจ้งสักนิดหนึ่งอย่าง
อืม
ค่ะ
ท่าน อนุพงษ์เผ่าจินดาท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็บอกว่าแจ้งเจ้าหน้าที่เขาสักหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ คือท่านก็บอกว่าการเสนอให้มีการผ่อนปรนสำหรับพรรคการเมืองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ารับฟังนะคะถ้าผ่อนปรนแล้วจะเกิดผลดีหรือเปล่าวันนี้ก็ต้องไปพิจารณากัน
ครับ
แล้วจะเกิดเหตุการณ์อะไรตามมาเนี่ยนะคะ ขณะที่พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคสช.ค่ะ ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ว่าจากการที่ได้ติดตามข่าวสารว่าบางกลุ่มบางพรรคก็อาจจะสามารถดำเนินการได้เลย ส่งตัวแทนได้เลย หรือว่าอาจจะมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับสมาชิก ผ่านเครือข่ายในองค์กรนั้นๆอย่างต่อเนื่องอยู่ในลักษณะที่ไม่ขัดกรอบกฎหมาย ก็น่าจะมีช่องทางอื่นๆ ที่อาจจะไม่มีความจำเป็นจะต้องมารวมตัวกัน แล้วก็มาประชุมร่วมกันก็อาจจะทำได้นะคะ
ก็คือให้มันง่ายและเป็นทางการท่านก็ผ่อนปรนซะเลยสิครับโดยคสช.อ่ะพอท่านผ่อนปรนแล้วเนี่ยใครจะประชุมไม่ประชุมก็เรื่องของเขาแล้วแต่ถือว่าคสช.ได้เปิดโอกาสและเอื้ออำนวยให้แล้วผ่านการประกาศผ่อนปรนไม่ใช่ให้เขาคิดไปเองว่าแกจะทำไงก็ได้ก็ทำไปเถอะมัน
ค่ะ
แต่เมื่อเช้ารายการของคุณสันติสุขกับพี่เบิ้ม
ไม่ได้ไงครับมันไม่ชัด ครับ
ถามว่าควรผ่อนปรนไหม
ครับ
พลิกล็อกอีกเช่นกัน
ประชาชนตอบว่า
ทำไมคะ
80 85 86% เลยบอกไม่ควร
ครับ
ผมว่าครึ่งทางดีกว่า
คือมันต้องไอ้นี้มันต้องสื่อสารให้ประชาชนชัดเจนว่าขอบเขตของการผ่อนปรนเนี่ยคือผ่อนปรนให้พรรคการเมืองเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคแต่ไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองอื่นๆมันต้องระบุขอบเขตให้ชัดเลยครับ
กรอบมันมี ฮะ แล้วขอบเขตมันมี ฮะ แล้วเวลามันมีไงคุณหนิงเขาเชิญแค่สุดวันที่ 24 พฤศจิกายนเอง
ระหว่างเนี่ย
อืม
ใช่
หลังจาก24ไม่ใช่
กลับไปเป็นเงื่อนไขเดิม
เอาสมมุติเพื่อไทยโดนเรียกเข้าไปวันที่19สมมุตินะ
ครับ
หลังวันที่19ห้ามประชุม
ครับ
ประชาธิปัตย์โดนเรียกวันที่24หลัง24ห้ามประชุมจบ
ครับ
อืม
กลับไปใช้เหมือนเดิมผมว่าแค่นี้เองวินวินคนละครึ่งทางสบายมาก
หรือถ้ามันจะต้องลงรายละเอียดมากขนาดนั้นก็คือว่าพรรคสุดท้ายที่ถูกเชิญเข้าประชุมวันไหนก็หมดเขตวันนั้นแหละ
ฮะ
ค่ะ
นะครับไม่งั้นมันต้องประกาศยาวเหยียดเลยเพราะมันมีไม่รู้ตั้งกี่พรรคครับ
นะเอา
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราต้องพักกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วค่ะ และช่วงหน้ายังคงอยู่ที่เรื่องของ การเปิดโอกาสให้กับภาคประชาชนนะคะ เข้ามาพบกับทั้งสปช.ทั้งสนช.ทั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ วันนี้หลวงปู่พุทธอิสระค่ะได้ยื่นหนังสือข้อเสนอแนะในการปฏิรูปประเทศ จะมีประเด็นข้อเสนอแนะอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตามเรื่องของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ
ฮะ ฮะ
แต่ว่าระหว่างพักใน
กันต่อนะคะ
SMS ไม่ต้องพักการโทรมาสั่งซื้อเสื้อสีเหลืองก็ไม่ต้องพักและเป็นช่วงที่ดีมากเลยเพราะว่ามันไม่มีรายการเราให้ดูใช่ไหมฮะโทรกันให้กระหน่ำเลยนะครับและเดี๋ยวพอรายการมาก็ได้นั่งดูกันสะดวกเลย
ใช่ จะบอก ฮะ ค่ะ <laughs> แล้วจะบอกว่าพี่ปูบอกไว้แล้วว่าหลังจากช่วงแรกเดินหน้าประเทศไทยด้วยเสร็จเรียบร้อยกลับมาเราจะพบกับข่าวของคุณสรยุทธสุทัศนจินดากันดังนั้น
ครับ โดยละเอียดว่าแกทำอะไรไว้บ้างถึงปปช.ต้องชี้มูลความผิดและอัยการส่งฟ้องต่อศาลครับ
ฮะ ดังนั้นประเด็นโหวตวันนี้กรุณา สั่งสินค้าเสร็จแล้วกระหน่ำโหวตเช่นกันนะครับเรามีเป้าว่าทั้ง SMS ทั้งโหวตต้องมี 2,000 สายผู้ประกาศข่าวที่พัวพันกับการทุจริตควรหยุดทำหน้าที่ทันทีหรือไม่
ครับเสื้อยืด
ค่ะ
นะครับ
และแม่ลูกดกรอท่านอยู่นะฮะ
ค่ะเอ๊ะตอนนี้ผ่านมา1ชั่วโมงแล้วสามารถดูผลโหวตได้แล้วบ้างหรือยังคะอยากจะรู้ว่า1ชั่วโมงเกือบๆ1ชั่วโมงที่ผ่านมาตอนนี้ผล
ครับ
ไปในทิศทางไหน
โหวตเป็นอย่างไร ดูได้บ้างไหมคะ อ่ะมาแล้วนะคะรอสักครู่โอ้โห
โอ้โห
ปกติจะประมาณ70 ปลายๆกับ20ปลายๆนะวันนี้ชัดเจนมากควรหยุด 97% ไม่ควรหยุด
ครับ
3% ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ดูกันต่อไปว่าจนถึงช่วงท้ายรายการเนี่ยผลความคิดเห็นจากท่านผู้ชมจะสะท้อนกลับมาอย่างไร
ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับเรา3คนในช่วงต่อไปครับ